สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่หมูนะคะ สาขาการจัดการการค้า ตอนนี้อยู่ปี สี่ ค่ะ จะมาเล่าความประทับใจในการเรียนสาขาการจัดการการค้านะคะหนึ่งเลยคือเพื่อนๆในสาขาการจัดการการค้าน่ารักมากนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือกันค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงาน มีการไปฝึกงานในเซเว่นนะคะ เราจะได้ทำงานรูปแบบใหม่ๆ หลาย ๆ แบบในเซเว่นส่วนของตัวพี่เองก็คือ ได้ยืนเครื่องได้เติมของได้เช็คสต็อกสินค้า ได้รับสินค้า แล้วก็รวมถึงการได้ส่ง Delivery ด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีเงินใช้ระหว่างเรียนหรือสามารถเอามาจ่ายค่าเทอมได้ค่ะ แล้วก็สามารถมีส่งตังค์ให้พ่อแม่ได้ค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมากกว่าคนอื่น เพราะว่าเราทำระหว่างเรียนไปด้วยนะคะ เรียน สาม เดือนแล้วก็ฝึกงาน สาม เดือนสลับกันไปมาค่ะ สาขาการจัดการการค้านะคะ จะมีแบ่งเป็น สอง กลุ่มก็คือกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B นะคะ กลุ่ม A ก็คือฝึกงานก่อนค่อยมาเรียน แล้วก็กลุ่ม B คือเรียนก่อนค่อยไปฝึกงานค่ะ ความประทับใจก็คือ เราสามารถมีรายได้ในระหว่างเรียนได้ แล้วก็มีความรู้จากประสบการณ์การทำงานโดยตรงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ